พกติดตัวไว้ใช้แทนสนับได้ เกิดเหตุการณ์คับขันให้ทิ่มที่หน้ามันแรงๆแล้ววิ่งหนีห้ามปะทะโดยตรงยังไงแรงผู้หญิงก็สู้แรงผู้ชายไม่ได้ อย่างที่สอง
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่มีอะไร กำลังสาธิตวิธีการป้องกันตัวให้ผู้หญิงอยู่ รู้นะว่าต้องใช้งานยังไง และอย่างที่สาม อืม
อันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรคะ
เอาไว้วัดการเต้นของหัวใจเวลาออกกำลังกาย
เสร็จเรื่องของนายแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็เป็นเรื่องของฉันบ้าง ทับทิม อ่านให้เขาฟัง ช้าๆ ชัดๆ
ได้ค่ะ <coughs> ข้อปฏิบัติของพนักงานรักษาความปลอดภัยมีดังนี้ ข้อหนึ่งห้ามเข้าพบ เอ็ม ดี โดยพลการต้องแจ้งผ่านเลขาก่อนได้รับอนุญาตทุกครั้งเสมอ สอง เวลายืนคุยกับ เอ็ม ดี ต้องยืนห่างในระยะ สิบเก้า สาม ห้ามใช้ภาษาที่เป็นกันเองให้พึงระลึกอยู่เสมอว่าเราเป็นแค่ลูกจ้าง สี่ ห้ามเรียกชื่อ เอ็ม ดี ตรงๆให้เรียกว่าท่านเสมอทุกครั้ง ห้า ห้ามพูดถ้า เอ็ม ดี ไม่ได้ถาม จบแล้วค่ะ
มีอะไรสงสัยไหม
ไม่มีครับ ผมพร้อมปฏิบัติหน้าที่ตามที่ท่านสั่งทุกข้อเลยครับ
ทับทิม ให้งานแรกเขาไปทำ
ค่ะ <coughs>
กระผม ขออนุญาตท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอันทำลงวูดแลนด์ ไปปฏิบัติหน้าที่นักขอรับ
ทุกคนมาได้แล้ว
และฉันคนนี้คนที่มันร้ายกับเธอมากมาย ก็คิดถึงเธอเมื่อไรไม่รู้ จากศัตรูสู่หัวใจ จากคนไม่ใช่ กลายเป็นยิ่งกว่ารู้จัก จากร้ายกลายเป็นรัก รักเธอยิ่งกว่าเคยรักใคร รักเธอ ที่สุด